ครับ สวัสดีครับ พบกับตั๋งชาแนล เกษตรกรเลี้ยงไก่ เนื่องจากวันนี้เราว่าง เนื่องจากเรากำลังตื่นนอน ขณะนี้เวลา 13 โอ้ย 13 พู้นว่า 15 นาฬิกา 58 นาที เพิ่งตื่นนอน เนื่องจากเมื่อคืนดื่มหนักไปหน่อย ดื่มหนักไปหน่อย ทำให้การควบคุมยานพาหนะล้มเหลว เมื่อคืนควบคุมยานพาหนะล้มเหลว แหม บ่เอาพันธุ์นี่ บ่เอาพันธุ์นี่ เดี๋ยวกูสิจับขังอยู่ จะมาผสมทั่วไปไม่ได้ เดี๋ยวถึงเวลาจับขังแล้วมึง ยังไม่ต้องการพันธุ์นั้น โอ้ย ฝนก็สิตก แล่นหลบไปหลบมาอย่างเดียว โอ้ ลมวีวี จักลมหนาว จักลมฝนดอกก็ได้ แต่มันสิเป็นลมหนาวน่ะ สิหนาวสิออกพรรษานี่ แล้วสิลงไปท่งใดก็บ่ลง บ่มีนาเจ้าของดอก สิไปลงไปเบิ่งน้ำ ไปเบิ่งน้ำ โอ้ ลมวีวี เห็นแต่ดาก เห็นแต่ดาก อย่าตอดกัน <coughs> โอ้ย ตื่นเบิดทางเลย เบิ่งนี่ขาคือขี้ฮ้ายแท้ โอ้ย บ่มีเงินซื้อยาแล้ว จนอยู่ ขาขี้ทูด แหน่ โอ้ย กูจะได้ขังเดี๋ยว เสื่องไว้เลยเด้อมึงนี่ บ่ได้รับอนุญาต น้อยๆ หัวจุกๆ นี่ ไปได้มาแต่ไสหัวจุกๆ นี่ มันก็อยู่สูงยาว โอ้ย ขาขี้ทูดกินอีกแล้ว มันสิลามเลยนี่ โอ้ย สิไปซื้อยาอีหลีล่ะ เสียเบิดเลยเนี่ย ซื้อเป็นยาทามันจึงถืก บักสเปรย์พ่นนั่น โอ้ย อัศจรรย์ แพงแฮง ต้องซื้อเป็นยาทา โลดแล้ว เก่งคัก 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 อย่าตื่นกัน อย่าตื่นกัน เวลากินน้อยๆ ก็พอ กินไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ มื้อละเล็กมื้อละน้อย